สวัสดีค่ะวันนี้นี่ชาจะมาทำแม่พิมพ์นี่ของเล่นไปชมกันลเลยฮัลโหลเราเล่ามาแกะกันเลยกิจกรรมสวน นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยอันนี้คือแม่พิมาค่ะิม่พ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีพีมาห้างสองอันแต่ว่าเราต้องใส่น้ำร้อนก่อนนะแค่น้ำร้อนก่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกีนะคะเพื่อน ตอนนี้เราก็ใช่คริมไว้ใน้ำรอแล้วนะคะจะะปรมาณนี้กี่ชั่ชมพูมันจะละลายแล้ววะละลายไปก่อนนี่นก็เขียมแม่ทิมรอนะวันนี้ก็จะเป็นคุกกี้แบบสักๆหน่อยม่ไพ้เหรอหน่อยสักน่อ เอาอะไรบ้างเลยนะคะ<า>เอ่อรู<า>้จะ,ะใส่อัไรีเไมเมกออนแค่รอดีไปเลย ดีไเยอะเลยแค่นี้พอดีไปเยอะเลยปี๊ดเรียบแล้วก็ตามสีชมพู ไปแล้วตอไปได้เลยอาเสือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆตอลเาจะเอาไปแช่ตัวเย็นกันแล้วกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะ,อ,ะอันนี้ก็แข็นแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นแม่เป็นคนทำหัก แต่เรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะพี่นิชาเห็ด <Hey. S 1> ไหนเห็ด <Hey. S 1> วายหักง่ายมากเลยหายอีกแล้วนี่อันนี้คือรูปเห็ดนะคะอ่า <Hey. S 1> ต่อไปถือพี่นิชาถือ,อแม่ถือให้อ่ารูปแครอ <Hey. S 1> ต่อไปรูปอะไร <Hey. S 1> นี่นมันนี้ร่องของมันอยู่นี่ร่อง ลูปอะไรคะรูปฟักทองฟักกะรทองลูปฟักทองว้าวรูปดอกไม้สวยมากเลยเพื่อนๆดูนี่รูปฟักทองคะ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะพีนิชาชิมรูปนี้เลยรูปเห็ดเมาชิมเลยไหนอ้อยอ่ะมาถือนะออไหนรสชาติเป็นยังไงบ้างอ่อยอร่อยไหม มันเป็นเหมือนชอ็ชอกโกแลตไหมเหมือนช็อกโกแลตถ้าเพื่อนๆอ,อยากทำตามไปหาซื้อได้เลยนะคะใช่ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ลก็ลาไปก่อนค้าเพื่อนๆเราจะส่งดามให้มีเท้าด้วยนะคะบ๊ายบาย